อันยองครับ สวัสดีพี่โอ เสื้อคุ้นๆนะ เหมือนเดิม นะครับ คุมธีมสีแดง อันนี้คือน้ำนะเมื่อกี้ล้างหน้าไปด้วยนิดนึง นะครับน้ำ อันยองครับอันยองครับ สวัสดี Socialcam หรือเปล่าสวัสดี TikTok นะครับติ๊กเฮ้ยไม่ใช่สวัสดี Instagram นะครับ เฮ้ยถูกแล้ว เล่นเองตบมุกเอง สนุกมากเลยครับสนุกสนุกมากเสื้อผมเองนี่แหละครับเสื้อผมเอง เสื้อผมเอง เล่นแล้วเหรอ โอเคผมไปเล่นก่อนนะครับ